แม่มานี่สักนิดนึงได้ไหมครับคุณแม่นั่นแหละ คุณแม่ชื่ออะไรเอ่ย
คุณแม่ดวงพรค่ะ
คุณแม่ดวงเอาขออนุญาตถามนะคุณแม่ดวงพรมีสามีไหมครับ
อ๋อสามีตายไปหลายคนแล้วค่ะ
คุณแม่พอจะบอกได้ไหมว่าสาเหตุ
อ๋อสาเหตุเพราะที่ฉันยิงสามีตายคดียังไม่จบเลยค่ะ
เขานอกใจใช่ไหม
ไม่ไม่นอกใจค่ะเพราะว่าเขาให้เงินแม่น้อย
มีใครสนใจไหมครับ เท่าไหร่นะคุณแม่
เจ็ดสิบสองค่ะ
เจ็ดสิบสองยังแจ๋วอีกอะเนี่ยโอ้โห ลีลาขนาดนี้ให้เงินน้อยได้ยังไงนะ คุณแม่เป็นลีลาด้วยใช่ไหม
อ๋อได้ลีลาศด้วยค่ะชมรมลีลาศมินบุรีนะคะ
เพื่อนเพื่อนคุณแม่อยู่ไหนฮะมีไหมฮะ อ๋อหมดเลย ทั้งนั้นเลยนะฮะชมชมรมลีลาศมีนบุรีทั้งนั้นเลยนะฮะ อะใคร เพื่อนกันหมดเลยนะครับ อ่ะคุณคุณพี่ไม่ใช่สามีเขาใช่ไหมฮะอ๋อไม่ใช่โอ้ อะไรนะครับ
เป็นผู้ชาย
สวศูนย์สี่สาม
ไม่ไม่ใช่เราจะเราจะบัญญัติใหม่แล้วเราจะเป็นชอชอผู้เชี่ยวชาญชีวิตอย่างโชคโชน
อ่า โอ้โห ถือว่าเปิดประสบการณ์ผมมากเพราะว่า ในชีวิตผมตั้งแต่เป็นศิลปินมาเพิ่งมีโอกาสได้มามีนบุรีครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแต่ว่าครั้งแรกยังไม่ประทับใจเท่าครั้งนี้ครั้งนี้พี่น้องชาวมีนบุรีจี๊ดจริงๆรวมถึงคุณแม่ดวงพรด้วยใช่ไหมฮะ เมื่อ เมื่อคืนมีประกวดใช่ไหมฮะ สตรีสูงวัยคุณแม่จะบอกนะว่าคุณแม่ได้ที่หนึ่งใช่ไหมฮะ คุณแม่ได้รางวัลชมเชยอ่ะผมถามนิดนึงว่า พอคุณแม่ได้รางวัลชมเชยกรรมการยังอยู่ดีไหมฮะ
ตอนนี้กรรมการก็เริ่มหนาวหนาวร้อนๆแล้วนะคะเพราะแม่จะเสกของใส่ท้องเสกหนังควายเข้าท้องที่ไม่ให้แม่เป็นรางวัลที่หนึ่ง
ครับแล้วผมถามคำถามสุดท้ายคุณแม่วันนี้ที่ผมมาโชว์คุณแม่พอใจไหมครับ
แม่พอใจแม่ดูหนูที่อยู่รายการน้ำหม่ำนะคะแล้วก็อาจารย์คงเพราะแม่เป็นแฟนเวิร์คพอยท์กลับถึงบ้านยี่สิบสามอย่างเดียวเลยค่ะช่องอื่นไม่เปิด อันนี้เรื่องจริงนะคะพอรักคุณปัญญามากรักพวกหนูมากนะคะน้องซันน้องฟอร์มแล้วก็น้องไลอัน ค่ะขอบคุณมากให้เจริญเจริญไม่เจ็บไม่จนนะลูกนะหยิบลอตเตอรี่ใบไหนได้รางวัลที่หนึ่ง
แค่
อ่ะแล้วรักน้องฟอร์มมากที่สุดเอาเฮียให้รางวัลเลยจ้า
เที่ยวนี้มันเที่ยวหน้ามามันคือเฮียชอบใช่ไหมฮะ แค่แค่เฮียกับคุณแม่ดวงพรชอบผมก็ดีใจแล้วฮะ อะไรนะฮะ ครับผมขอบคุณที่ชอบนะครับหวังว่าการโชว์ของผมวันนี้จะราบรื่นไปด้วยดีนะครับคุณแม่ อ่าได้ฮะคงวันนี้ไม่มีโชว์พลุโชว์อะไรใช่ไหมฮะ ไม่มีตีกันด้วยนะใช่ครับ เดี๋ยวน้ำมันกระจายโอเค โอเคหลักฐานว่าอ๋อคุณแม่ได้รางวัลใช่ไหมครับโหสวยมากเลยคุณแม่ ชมชมไปก่อนน่ากลัว ขอบคุณนะคุณแม่นะขอบคุณมากครับ ขอบขอบคุณโอ้โห ตกใจเลยควักอะไรมาครับควักหัวใจนะ คุณแม่แต่เต้นเต้นกับผมอีกสักสองผลงานเพลงนะคุณแม่นะ